คำเตือน การจัดทำข้อมูลที่นำเสนอ ทีมงานเป็นเพียงสื่อกลาง เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ใช้สถิติและความเป็นไปได้ ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนค่ะ เจอกันทางช่อง ราวรรณ์ k คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดกับมีแนวทางหวยฮานอยของอาจารย์นอตตี้ของแม่แจ็คกี้ของเชฟต้นมาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในงวดประจำวันที่หกตุลาสองห้าหกสามเนาะค่ะพี่น้อง หวยของอาจารย์นอตตี้นี่ก็เข้าทุกมื้อเนาะค่ะ ของเชฟต้นนี่ก็เข้ามื้อใดบ่เข้ากะหลุดกะบ่ว่ากันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่เพิ่นแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะ มาเบิ่งของอาจารย์นอตตี้กันก่อนค่ะ ถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนต้องหายจน นอยฟันหกเม็ดเดียว หกสอง สองหก หกสอง หกศูนย์ สองศูนย์ หกหนึ่ง หกห้า หกแปด แล้วก็ยังมีชุดสามตัว ชุดสามตัวก็มีหกสองศูนย์ หกสองแปด หกสองหนึ่ง อันนี้คือของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะ อาจารย์นอตตี้เพิ่นก็จะร่วมให้เลยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมากชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ไปเบิ่งของเชฟต้นของแม่แจ็คกี้กันต่อเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสาม รูดสอง รองสี่ ชุดตัวเลขก็มีสองหนึ่ง สองศูนย์ สองสาม สองแปด สี่ห้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่สาม แล้วก็ยังมีชุดสามตัวเนาะค่ะ ชุดสามตัวก็มีศูนย์สองหนึ่ง ห้าสี่สาม แปดสี่เก้า อันนี้คือของเชฟต้นของแม่แจ็คกี้เนาะค่ะ ใบแรกเนาะค่ะ ไปเบิ้งใบที่สองกันต่อเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ใบที่สองชุดที่สองเนาะค่ะ รูดห้ารองแปด ชุดตัวเลขก็มีห้าสี่ ห้าสอง ห้าสาม แปดสอง แปดสาม แปดหนึ่ง แล้วก็ยังมีชุดสามตัวเนาะค่ะ ชุดสามตัวก็มีเจ็ดห้าสาม เจ็ดแปดหนึ่ง เชฟต้นแม่แจ็คกี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมาของอาจารย์ใดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกรอบเนาะค่ะ อาจารย์นอตตี้แล้วก็ของเชฟต้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ ขอให้โชคดีร่ำๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ